วันนี้หลวงพ่ออุตสาห์ให้ผัวประกาศปิดวัดหลวงปูไปศึกษาธรรมนะน่ดีแล้วนะพวกเราง่าย,ยกว่ายกหลวงพ่อเยอะหลวงพ่อเมื่อก่อนจะไปศึกษาธรรมะกับครูบาอาจารย์ไม่ใช่ง่ายเลยเป็นข้าราชการ เรต้องเก็บวันลาไว้หมดเลยแต่ทูเตือนนะจะไปกลับหลวงพ่อพุทธที่โคราชอันนี้ไปกลับได้มีครูบาอาจารย์ส่วนใหญ่อยู่ไกลไปก็ไม่ได้ง่ายๆนะไปบางทีก็เจอท่านบางทีท่านอาพาธก็ไม่ได้เจอแล้วก็ไม่ได้ สบายบางครั้งนะไปไม่มีอะไรกินไม่มีอะไรกินก็ไม่ได้กินบางทีเข้าไปกราบอุบาจารย์ถ้าเข้าถึงตัวท่านนะก็ไม่ค่อยมีปัญหามากเข้าไปกราบหลวงปู่เทศ ท่านเห็นหลวงพ่อนะท่านก็จะให้ไปพักในเขตพระให้กุติอยู่ในเขตสงฆ์แล้วเราก็จะไปภาวนายอยู่ข้างในแต่มีคราวหนึ่งพระอุปัฏฐากท่านไม่ว่างบอกให้หลวงพ่อไปขอกุญแจกุติจากพระเวรน,นั่นก็พระเวรจริงๆบอกเป็นโยมไม่ให้เข้า <c oughs> โมล <c oughs> <c oughs> เราไปบอกหลวงปู่แล้วเอาเรื่องตายเลยนะ ขัดคำสั่งครูบาจารย์ก่อนจะไปพักนะก่อนพิกหลวงปู่จะให้ไปอยู่ในโซนพระแล้อยู่โซนโยมก่อนไปที่แรกนะท่านยังไม่คุณไม่รู้จักกุติที่โยมอยู่นะมัเป็นห้องรวมพวกรถทัวรกินเหล้า,มาเมาแอมมาเนะี่ย เต็มเลยอเอเอะเมามาวัดไม่ได้มาศึกษาธรรมะนะหาที่กินที่นอนเกินฟรีนอนฟรีประหยัดแต่เม่ก่อนเขามีเ,าเรียกพวกอรหันทถั่วเขาจะไปถั่วเก้าวัดเหมือนตอนนี้ไปไหว้พระเก้าวัดนะ่ะแต่นั้นจะไปอยู่ ตามวัดต่างๆนะ,ะเวนเที่ยวไปเรื่อยๆไม่มีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่เสียแต่ค่าน้ำมันเนี่ยพอเราจะต้องไปอยู่กับอย่างนี้นะไม่ไหวอวนเราไม่ได้ภาวนาของเราหลวงพ่อาไปอยู่ใต้ต้นไม้อยู่ป่าไปภาวนานะทีแรกก็ไม่มีอะไรไม่มี อุปกรณ์อะไรฮะไปอยู่เฉยๆนั่งสมาธิไปเดินชงกลมตอนหลังรู้แกว่ว่าเอาปรดเอาเต้นต์ไปพอฝนมืองที่มีกล่าวแล้วฝนมันตกหนักอยู่ในเต้นก็อยู่ไม่ได้นะน้ำมันท่วมไปหมดเลยมันป่านะก็ออกไปอยู่ ใต้ทุนกุติมีกุติล้างๆอยู่อยู่ใต้ทุนกุติเันนียภาวนาไม่ใช่ง่ายนะที่ก็ไม่ไม,ไมีอะไรกินตอนหลังพอไปหลายๆที่คนไม่รู้จักก็สบายหน่อยไม่ลำบ,บากเนี่พวกเราสบายกว่าหลวงพ่อเยอะเล กะนั่งรถทัวร์ไปทั้งคืนไปบางทีไปทางสุรินท์นั่งรถไปกลางคืนนะในเช้าที่สุรินท์แล้วกักบภาวนามีครูบาจารย์โหนึ่งท่านสอนท่านชอบเล่นเล่นพลังจิต เจอหลวงพ่อนะดีใจมากเลยชวนมานั่งหลวงพ่อกานั่งพิงเสาท่านท่านก็นั่งบนอาสนะแต่มันไม่มีข้างหลังนะลงโลไม่มีที่พิงอะ่ะพอเรานั่งทุบเพ่งใส่เราเลยพุ่งเหมือนเหมือนชกเราอะชกมาเราก็หลบหลบด้วยจิตนะหลบไปหลบมาโอ้ย กังคืนค่อนชั่วโมงไม่เลิกสนุกอะไรท่านนักหนาเราก็ชักห,นหูนะเอาว่แบบมารอบนี้นะจะกระแทกกลับเลยแบบประทะกำลังภายในไปดูหนังไหมหนังกำลังภายในอประทะเอาว่าสักทีละเล่นไม่เลิกเราได้เปรียบนะ ว่าเรามีเสาไว้พิงท่านนั่งลอยๆอยอยู่ถ้าปะทากันนะเราก็ชนเสาท่านก็หลงข้างล่าง <c oughs> เราก็แทกมานะจะจะชนแล้วนะไม่เอาไปแกล้งพระหลบอีกท่านก็เลิกคราวนี้ท่านรู้ว่าเราชัดจะโมโหแล้วท่านก็บอกว่าสนุกจังเลย วันนี้ยังก็ได้ชกมวยชิงแชมป์้ยสนุกอะไรเราจะมาพอนาเนี่ยมันจะมีประสบการณ์ประหลาดๆเนี้ยนะางทีเจอคนแปลกๆมีคนไปถามหลวงพ่อกิมว่าถ้าวันนั้นปะทะกันะจะเกิดอะไรขึ้น ท่านบอกว่าพอกระทาทั้งเสร็จนั้นทั้ง้าทั้งโยมจะลุกขึ้นชกกันที่จริงธรรมะนะไม่ใช่เรื่องยากเย็นอะไรหรอกเราเที่ยวแสวงหาผิดที่แล้วเราก็ไม่รู้วิธีที่จะศึกษาธรรมะอยู่ที่กายที่ใจของเรานี่เองไม่ได้อยู่ที่อื่นนะ อยู่ในกายอยู่ในใจของเราเนี่แหละเรีนไม่ต้องไปหาที่อื่นหาธรรมะนะเรียนลงในกายเรียนลงในใจวิธีการจะสอนทุกวันอยู่แล้วเบื้องตอน้นจะต้องรู้สึกตัวได้คนในโลกมันไม่เคยรู้สึกตัวมันมีแต่คนหลงเมื่อมันไม่รู้สึกตัวแล้วมันจะมาเรียนรู้ตัวเองเรียนรู้กายรู้ใจได้ยังไงคือเหตุผลธรรมดาที่สุดเลย พราะฉะนั้นจุดแรกต้องหัดรู้สึกตัวให้ได้เราจะรู้สึกตัวได้นะถ้าเรารู้จักว่าลืมตัวเองหรือหลงไปเป็นยังไงถ้าเรารู้จักคำว่าหลงรู้จักสภาวะของความหลงแนละ้วความรู้สึกตัวจะเกิดขึ้นอัตโนมัติจงใจรู้สึกตัวไม่ได้นะ แค่จงใจจะรู้สึกตัวจิตก็มีโลภะเรียบร้อยแล้วเมื่อจิตมีโลภะสติจะไม่เกิดนะงั้นเราอย่าไปอยากรู้สึกตัวแต่เราให้รู้ทันด้านมืดนะด้านมืดก็คือความหลงด้านรู้สึกตัวก็คือความสวา่างนะจิตเราจิตของคนทั่วไปนะมันมืดถึงเป็นปุถุชนกิเลสหนา ปัญญาน้อยเลยมาฝึกจิตของเรารดูด้านที่สวา่างดูเนื้อรู้ตัวแล้วก็ได้พัฒน,นาสติปัญญาวิธีที่เราจะรู้จักความหลงเมื่อตอนทำกรรมฐานอะไรก็ได้สักอย่างหนึ่งที่เราถนัดจำให้ดีนะนี่คีย์เวิร์ดทำกรรมฐานอะไรก็ได้สักอย่างหนึ่งที่เราถนัด แล้วก็คอยรู้เท่าทันจิตใจตนเองเนี่ยตัวนี้เป็นสำคัญนะทากรรมฐานสักอย่างหนึ่งที่เราถนัดไม่ได้มุ่งไปที่สงบนะทำกรรมฐานที่เราถนัดแล้วควจิตเราหนีไปจากอารมณ์กรรมฐานส่วนใหญ่หนีไปคิดให้เรารู้ทันว่าจิตไหลไปคิดแล้วตรงที่จิตไหลไปคิดนะ เรียกว่าจิตมีโมหะชนิดอุทัจจะนะเป็นกิเลสชนิดฟุ้งซ่านแล้วทันทีที่เรารู้ว่าจิตหลงไปคิดขนาะน,นั้นเราเกิดสติขึ้นแลนะ้สติเป็นตัวรู้ทันนะถ้าใจเราหนีไปคิดรู้ทันว่าใจนี้ไปคิดจิตที่หนีไปคิดก็ดับจิตที่รู้ที่ตั้งมั่นก็จะเกิดขึ้นแทนนะเนี่ย จิตมันตั้งมั่นวนะ้วมันจะรู้เนื้อรู้ตัวอยู่ได้เราทำกรรมฐานที่เราถนัดไปทำไปทำมาเมื่อกีแหมอยากเห็นกรรมฐานชัดๆอยากไม่ให้เผลออยากไม่ให้หลงจิตก็ถล่มลงไปเพ่งอารมณ์กรรมฐานอย่างดูท้องทองท้องยุบนะดูไปดูมานะจิตไหลลงไปอยู่ที่ท้องแล้วไม่เห็น ถ้าจิตไหลไปที่ท้องเรารู้ทันนะจิตที่ไหลไปจะดับจิตที่ตั้งมั่นจะเกิดจะรู้เนื้อรู้ตัวขึ้นมาจิตใจอยู่กับตัวเองเวลารู้ลมหายใจนะเรื่าเราใช้ลมหายใจเป็นเครื่องอยู่ไม่ต้องไปดูทานอาหารเนี่ยถ้าจะหิวกันแทบเลยเนี่ยรู้สึก ก็น่าสงสารนะหิวว่าความหิวเป็นโรคอย่างยิ่งแม่อย่างหลวงพ่อใช้ลมหายใจนะหายใจเข้าพูดหายใจออกโูตอนเด็กๆก,ก็ไปทำเพื่อให้สงบเพราะว่าใครๆค,คิดถึงสมาธิก็จะทำให้สงบต่อมาหลงภาพหลับนิดนึงนะถ้าจิตเราไหลพอเราสงบเนี่ยมันจะเกิดเป็นดวงนิมิตขึ้นเป็นแสงสว่าง เป็นดวงสว่างนะแล้วจิตเราไหลไปในดวงสว่างนะเราจะรู้จะเห็นอะไรนะเยอะแยะนะผีสางเทวดาอะไรเนะนี่ยนี่หลวงพ่อเป็นคนกลัวผีงั้นพอจิตมันจะไหลเข้าไปในแสงนะรู้ทันเลยว่าจิตกาลังจะไหลเข้าไปจิตที่ไหลดับนะจิตที่ตั้งมั่นเกิดเห็นไ,ไหมไอ้แสงสว่างนะมันกลายเป็นอารมณ์กรรมฐานจิตจะ ไปจับที่แสงก็รู้ทันพอจิตไหลไปที่แสงเรารู้ทันนะจิตก็กลับมาตั้งมั่นบางทียังไม่ทันเกิดแสงหายใจอยู่นะจิตไหลไปอยู่ที่ลมหายใจมีสติรู้ทันว่าจิตไหลไปที่ลมหายใจจิตก็จะตั้งมั่นขึ้นมาเพราะนั้นเราจะฝึกให้จิตตั้งมั่นได้นะต้องทำกรรมฐานที่เราถนัดสักอย่างหนึ่งอะไรก็ได้แต่ไม่ได้ทำเพื่อสงบ ทำเพื่อฝึกสติทำกรรมาฐานไปพอจิตมันทิ้งอารมณ์กรรมาฐานคือมันหนีไปคิดรู้ทันทำกรรมาฐานไปจิตมันถลำลงไปเพ่งอารมณ์กรรมาฐานรู้ทันเนี่ยรู้ทันจิตนะไม่ได้มุ่งที่สงบการที่จิตเคลื่อนไปทางนั้นทางนี้เรารู้ทันนะนั่นคือการฝึกสติ แล้วทันทีที่สติเกิดสัมมาสมาธิจะเกิดร่วมด้วยเสมออย่างเรารู้ทันฮะจิตเราไหลไปคิดเนะี้ยเรารู้ว่าจิตไหลไปคิดปุ๊บจิตที่ไหลไปคิดดับตรงที่ตัวรู้ว่าจิตไหลไปคิดนะั้นคือตัวสติพอจิตไหลไปคิดดับปุ๊บจิตรู้ก็เกิดทันทีเลยจิตตั้งมั่นตรงสัมมาสมาธิขึ้นมา จิตที่ตั้งมั่นก็คือจิตที่ทรงสัมมาสมาธิขึ้นมานทำไมต้องมีคำว่าสัมมาเพราะว่าสมาธิที่เป็นมิจฉาสมาธิก็มีสัมมาสมาธิคือสมาธิที่ประกอบด้วยสติมิจฉาสมาธิไม่ได้ประกอบด้วยสติงั้นส่วนใหญ่ที่หลวงพ่อภาวนาแล้วครูบาอาจารย์บอกหลวงพ่อไปได้ด้วยตัวเองละ ลวพ่อไปดูคนปฏิบัติเกือบร้อยละร้อยทำมิจฉาสมาธินะนั่งเพ่งบางคนก็เคร่งเครียดบางคนก็สติอ่อนเคลิมไปเคลิมมานะพอจะหักนะัลิกไปเพลิกมาว่ยสมาธิอย่างนี้ไม่ได้เรื่องหรอกยิ่งฝึกนะโมหายิ่งเยอะแล้วกิเลสจะยิ่งแรงเพราะโมหะเป็นตัวพ่อตัวแม่ของกิเลส จะมีราคะได้ก็ต้องมีโมหะจะมีโทสะได้ก็ต้องมีโมหะเนั้นอย่าไปเริ่มต้นที่มุ่งไปทําจิตให้สงบนะอย่าไปบังคับจิตจิตเป็นอนัตตาไม่มีใครบังคับได้จริงหรอกอาศัยทํากรรมฐานไปสักอย่างหนึง่งไม่มุ่งไปที่สงบแต่ทำกรรมฐานไปนะเพื่อคอยรู้เท่าทานจิตตัวเอง มันจะมีสองลักษณะเท่านัน้มีสองอย่างเท่านั้นเวลาเราทำกรรมฐานนะอันหนึ่งจิตทิ้งอารมณ์กรรมฐานหนีไปคิดส่วนใหญ่นี้ไปคิดนะที่หนีไปดูก็ได้หนีไปฟังก็ได้อย่างถ้าเราถ้าเราหลับตายเงี้ยมันหนีได้สองทางนะคือหนีไปฟังเวลาได้ยินเสียงแปลกๆนะจิ้งจกร้องอนะไรเงี้ยจิตก็ไหลไปลนะหรือไหลไปในความคิดเงี้ย รืถ้าร่างกายมันเจ็บขึ้นมามันก็ไหลไปที่ร่างกายเนี่ยไม่มีอยู่แค่นี้แหละเวลาฝึกในรูปแบบนะแล้วเวลาที่จิตไหลไปแล้วเรารู้ทันเรียกเราเกิดสติหนึ่งครั้งละทันทีที่เกิดสติสามารถสมาธิตามมาทันทีในอริยมรรคมีองค์แปดใช่ไหมถึงบอกว่ามีสัมมาสติมีส,มสัมสมาสมาธิ พุทธเจ้าไม่ได้สอนมั่วๆถ้าสอนมาจากสภาวะที่แท้จริงถ้าเราไม่มีสติเราจะไม่มีสัมมาสมาธิและสติที่จะทำให้เกิดสมาสมาธินะจะต้องเป็นสติปัฏฐานหรือสติที่รู้กายรู้ใจตัวเองมีสติในการทำงานอย่างเงี้ยจิตจะไหลไปที่งาน ไม่ได้สัมธิสมาธิจิตจะไม่ตั้งมั่นจิตจะไหลไปอยู่บางงานนีะสติที่ถูกต้องนะเรียกว่าสัมมา,ส,มาสติคือสติปัฏฐานหรือสติที่รู้กายรู้ใจตัวเองในการที่เราทํากรรมฐานนั้นหนึ่งแล้วใจเราหนีเนะี่ยนี่เราทําสติปัฏฐานอยู่นะใจหนีแล้วเรารู้ใจหนีแล้วเรารู้สติเราก็จะเข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆ นีปุ๊ป๊ปั๊บนปุ๊บปุ๊ป,ปั๊บเนี่ยสติจะแข็งแรงมากเลยนะแล้วทุกคราวที่สติเกิดสมาธิสัมมาสมาธิมันก็เกิดนี่พราสติเกิดทีทีทีทนะสมราสมาธิก็มีกําลังมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นจนกระทั่งมันสามารถสมาธิมันสามารถทรงตัวอยู่ได้ในโลกข้างนอกนี่เองนะจิตมันทรงตัวอยู่ได้ไม่ไหลไป เมื่อจิตมันทรงตัวอยู่ได้เนะต่อไปสติระลึกรู้ลงไปที่ร่างกายด้วยจิตที่ตั้งมั่นมันจะเห็นร่างกายไม่ใช่ตัวเรานี่พอเห็นอันนี้ทีแรกนะบางคนตกใจกลัวเนี่ยจิตไม่เป็นกลางนะทนไม่ได้ว่าตัวเราไม่มีร่างกายไม่ใช่ตัวเราอย่างเงี้ยจิตมันทนไม่ได้มันจะเกิดความยินร้ายขึ้มาไม่ชอบนะตรงเนี้ยไม่เป็นกลาง ถ้าจิตมันเวลาภาวนาแล้วมันเกิดชอบเกิดไม่ชอบนะให้รู้ทันพอเห็นสภาวะแล้วมีความชอบไม่ชอบเกิดขึ้นให้รู้ทันที่ชอบไม่ชอบนี่ถ้าไม่ชอบเนี่ยเป็นอารมณ์ปัจจุบันนะอารมณ์เก่าอารมณ์กรรมฐานนะเป็นอดีตไปแล้วปฏิกิริยาที่เกิดเป็นชอบไม่ชอบเนี่ยเป็นอารมณ์ปัจจุบันเรารู้ตัวปัจจุบันไม่ได้ไปรู้อดีต เ <c oughs> งั้นทำกรรมฐานนะพสติมารรืึอลงไปที่กายด้วยจิตที่ตั้งมั่นมันจะเริ่มเห็นความเป็นไตรลักษณ์วิ้ยพอเห็นอย่างนี้ตกใจคนไม่ได้คนไม่ได้แล้วว่าร่างกายไม่ใช่ตัวเราเนี่ยทนไม่ได้ก็ไม่อยากภาวนา ตัวเนี้ให้เรารู้ทันความไม่เป็นกลางความไม่ชอบในสิ่งที่ไปรู้ไปเห็นนั้นงั้นชีวิตในการภาวนาที่หลวงพ่อสอนนะสำหรับการทํำวิปัสสนาให้เรามีสติรู้กายรู้ใจไม่ใช่สติรู้อย่างอื่นนะรู้ยังไงรู้ตามความเป็นจริงไม่เข้าไปดัดแปลงไม่เข้าไปแทรกแซงอย่างใจเราโกรธเนี่ย รู้ว่าโกรธไม่ต้องแทรกแซงให้หายโกรธมันเป็นยังไงร,รู้ว่าเป็นอย่างนั้นมีสติรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงจะรู้ตามความเป็นจริงได้ต้องรู้ด้วยจิตที่ตั้งมั่นจิตที่ตั้งมั่นคือจิตที่ทรงสัมมาสมาธินั่นแหละนี้พอรู้แล้วปฏิกิริยาถัดไปก็คือยินดีบ้างยินร้ายบ้างต่อสิ่งที่เราไปรู้ไปเห็นเขา้าตัวนี้ให้รู้ทันความยินดียินร้าย ความชอบไม่ชอบเพราะฉะนั้นในสติปัฏฐานสี่นะถ้าเราสังเกตให้เรียคำสอยของพระเจ้า,านะเสียบขาดมากเลยอย่างท่านบอกว่ากายเยกายานุปัสีวิหารติมีกายในกายเป็นเครื่องอยู่อาตาปีสัมปชานโนสติมามีความเพียรที่จะแผดเผากิเ,ททเลสให้เราร้อนไม่ใช่ทำให้สงบนะทำเพื่อจะสู้กิเลสน,นะสัมปชานโน มีปัญญารู้ว่าเราจะทำอะไรเพื่ออะไรจะใช้กรรมฐานอะไรที่เหมาะกับเรามีสติสัมปชาญโนสติมามีสัมปชัญญะและสติและประโยคสุดท้ายนะวิเนยะโลกเกอพิชาโทมนัสสะถอดถอนความยินดียินไลในโลกเสียได้คำว,ว่าโลกก็คือรูปนามกายใจของเรานี้ก็คือโลก งั้นเราจะถอดถอนความยินดียินร้ายในกายในใจงั้นเวลาเราพาวนานะถ้าเราเกิดความยินดีขึ้นมาให้รู้ทันความยินร้ายเกิดขึ้นให้รู้ทันอย่างพอรู้ว่าร่างกายไม่ใช่ตัวเรามันยินร้ายละมันทนไม่ได้ให้รู้ทันเลยใจไม่ยอมใจไม่ชอบนะรู้อย่างนี้นะพอเรารู้ทันความยินดีร้ายมันจะดับอัตโนมัตินะมันจะดับอัตโนมัติ เมื่อมันดับอัตโนมัติแล้วเราก็จะครบสูตรที่หลวงพ่อบอกมีสติรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงคือเห็นไตรลักษณ์นะด้วยจิตที่ตั้งมั่นจะเห็นได้ต้องมีจิตที่ตั้งมั่นลงท้ายและเป็นกลางเป็นกลางคือไม่ยินดีไม่ยินร้ายไปฝึกเอานะฟังแล้วก็ถ้าไม่ฝึกมันก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาหรอก มันก็แค่จำไว้คุยอวดคนอื่นว่ากูรู้กูรู้อวดว่าเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อประโมทอะไรเงี้ยกิเลสท่วมหัวเอาตัวไม่รอดเนี่ยใช้ไม่ได้นะงั้นไปตั้งใจตั้งใจภาวมาทำอะไรคือศีลห้าก่อนนะยืนพื้นเลยแล้วก็ทำกรรมฐานที่เราถนัดสักอย่างหนึง่งแล้วคอยรู้ทันจิตใจตัวเองนะ แต่สติสมาธิมันจะเกิดแล้วคราวนี้สติระลึกรู้กายก็จะเห็นความจริงของกายระลึกรู้เวทนาก็เห็นความจริงของเวทนาระลึกรู้จิตก็จะเห็นความจริงของจิตระลึกรู้สภาวธรรมก็จะเห็นความจริงของสภาวธรรมทั้งหลายนะอะวันนี้เทศปั่งครานี้วันนี้เสียงก็ยังชั่วขึ้นหน่อยนเป็นไข้หวัดใหญ่นะแต่ว่าเห็น พวกเรามาตาแป๋วแป๋วน้าสงสารนึกถึงสมัยตัวเองไปหาครูบาอาจารย์นะถ้าน้าพาธไม่ได้เจอนะใจห่อเหี่ยวเลยงให้เจอนิดหน่อยพอนี่เยอะแล้วนะ <c oughs> <c oughs> พูดนานๆานเจ็บคอเออที่หลวงพ่อบอกว่าไม่อยากพูดมากเจ็บคอไม่ใช่สำนวนนะ มันจะพอจริงๆ